เอาเนาะตอนนี้เฮาก็เรืงสีไปหาขี่กระเดือนเพื่อไปเสียบเบด็ดขี่กระเดือนก็เป็นเนื้อแดงขี่กระเดือนแดงเพื่อเอาไปเอาเสียไปตึกเบ็ดโซมนาควายขี่กระเดือนที่เอาสีคุดมาเนี่เพื่อเอาไปสิบเบด็ดแม่มีลูกโตยังวะลูกกินขาวะ่ะลูกอีหัว Hmm. tô nhầy cái cần bị sẹo, xôm nha xôm nà con đèn lệt ตัวใหญ่ปมปอกนี่กับแมงเนือที่เอาเสียไปสิบเบเ็ดไลโนวันนี้ล่างจากห้าคุดกี่เดือนแล้วห้ากับเดินทางออกไปสู่น้ำคลองนี่ก็บแม่น้ำเซ่จุดเดิมต้นของเขาล่างจากที่ห้าคุดกี่เดือนได้ไร้เป็นทีนาพอใจแล้วห้ากับเตรียมเดินทางออกไปสู่น้ำคลองเพื่อไปถิมพ์ยีนซ้ำแล้วกั เพื่อตึกเบ็ดก็เลยนอวันนี้เขาก็เลยออกมาจากน้าเซ่แล้วเขาสูน้าคองเพื่อสิบปหาเป่าไม้บอลเท่าสีซ้ำเพื่อแล้วก็ตึกเบ็ดมีกระเมน่นบรรยากาศแคมของที่เขาหล่อเลี่ยไปเพื่อไปหาจุดไม้ของเขาทั้งหนากระสีเป็นหัวข,ขาน้ำคองเนาะระหว่างเมื่อปากซีก็เมืองคนทอง เออจะลอยบัดหอดจุดไม้เขาจะสีไปตอกันอีกคันหนึ่งเพราะว่ามันก็นยังเส้นทาาก็ยังไกลอีกไกลเติมเพื่อสียหอดบัดน,นี้เขาก็มาหอดจุดไม้นเนาะตอนนี้กำลังทิมสมอลงเพื่อหเหตุอะไรือมันอยู่แล้วก็ชิดตึกเบ็ดอยู่กลางของแคมของนี่เลยเพราะเขาจะบุกเขาไปในให้จะซ้ําเพื่อยีนอกตึกยีนอกนี่เลยวันนี้เขาก็มาสองคนครับอุปกรณ์อีกสี่หลัง มาเบิ่งว่าฮ่าสิได้หลาหน้อยสิไดสถานที่ห้องนี้เป็นตึกบอนที่มีหัวไหลน้ำไหลออกเนาะที่บอนระบายน้ำเสียแถวป่าคุยเดือพอแถวนี้จะเป็นจุดปลามากินเศษอาหารของเรือต่างๆมันจะมาซุ่มกันอยู่นี้เขาจะมาดักมันอย่างนี้เนาะไอ้เนาะบันนี้เบ็นะขเขาลงพื้นทีเหยียบหอยแล้วลงสามขั้นขั้นที่สี่นั่งเสียวลงเติอมอีก แต่ก็ม่ตัดตอนนี่ก็ต้องมีแต่นางทาเพื่อให้พามาตอดเนื้อเพื่อให้ปลาผู้ที่โศกหายมากกินเนื้อปลาที่หิว้วโหยตอนนี้ก็ยังมีอยู่โบตันมีตัวอะไรซิมีบีเวเอาปลามากินเบ็ดนี่ก็ไก่กสิคำมเนี่ยไก่สิเบิดแสงเซ่ ตอนนี้ก็ยังมีดอยู่บทันมีดตัวใดไรซิมีวีเวลป่ามากินเบ็ดน,นี่ก็ไก่สิคำมเนี่ยสิไก่สิสบแสเนนะ ต <You. S 2> ิดบ่อหรือว่าสิได้เงาแต่เมื่อคืนโบไดเอาแล้วเอาแล้วสิมานอยู่แถวหมู่มิสางเงยยังคือเก่าเอาแล้วเนาะเอาแล้วมาลุน้ำกันว่าตัวน้อยหรือตัวใหญ่ ตัวนี้แซมเคยอยากเบิร์ตใช่ไหมพอมันคำแน่เลยนั่นเลยจะเป็นเหมือนๆแน่หนึ่งหลังจากนั่งมาโดนเติบแต้มทำอีทแต้มแหลกต้องตั้งนี่ปลูกปลาอย่างนี้โอ้โหแว๊บไปก่อนไป้นเลย ยอ,อย่าครัเป็นจอดเจ็บพอใไซส์โสดีกว่าหนึ่งโอ้งามยีน่าขนาดเนาะ สรุปแต่งวันนี้ก็อะไรแต่เพียงแต่สีโตเนาะสีแ้มตอนนี้ก็เป็นเป็นเวลาประมาณเจ็ดพวงปลายอากาศนาหนาวร้ายเลยสิคอกลับก่อนมันหาเจอกันไหม